สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าตัว AC หกร้อย นะครับ ในส่วนที่เป็นตัวการปิดเปิด Wi-Fi นะครับ ในบางกรณีที่ลูกค้าต้องการปิด Wi-Fi ไม่ให้มีการใช้งานผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็คือใช้ผ่านสายแลนอย่างเดียว โดยการตั้งอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไปรับกับเราเตอร์หลัก แล้วก็เอามาใช้ผ่านสายแลน ไม่ปล่อย Wi-Fi ทำยังไงก็มาที่ Wi-Fi Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Wi-Fi Setup นะครับมาที่ตรงเนี้ยปกติมันจะเปิดไว้นะครับ ถ้าเกิดมีการปล่อยสัญญาณเนี่ยให้เรากดปิดจากตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เป็น Wi-Fi Setup ในขั้นตอนที่พอปิดไปแล้วนะครับ ในตัวที่เป็นตัวการเชื่อมต่อ Connect เนี่ยก็ยังจะเชื่อมต่ออยู่นะครับ อย่างตัวเนี้ยผมไม่ให้เปิด Wi-Fi ปล่อยออกไปข้างนอก แต่ว่า ให้มัน เชื่อมต่ออยู่กับเราเตอร์หลักผ่านสัญญาณ Wi-Fi นั่นแหละ ก็คือรับสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์หลักมา แล้วก็ เอาเข้ามาใช้งานผ่านสายแลนนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับพอพอเสร็จจากตรงนี้ให้กด apply นะครับ กด apply แล้วก็รอนะครับ ระบบก็จะใช้งานได้นะวันนี้ผมก็ต้องการแค่ให้มันรับมาแล้วก็เอามาปล่อยใส่ตัว hub hub LAN นะครับ เพื่อที่จะกระจายใช้งานในวงแลนที่เป็นสายแลนเท่านั้นไม่มีการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ วันนี้ก็คือใช้ในออฟฟิศนะครับป้องกันการ แฮกหรือว่ามีการมาขอเชื่อมต่อแล้วก็เข้ามา ดูระบบเราผ่านตัว Wi-Fi นะครับ วันนี้ก็ปิดไปก็คือเป็นเป็นระบบที่ปิด นะครับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้ หรือถ้าบางทีเนี่ยเราใช้ไอ้ตัว outdoor Wi-Fi หลาย ๆ ตัวเนี่ยไปตั้งอยู่ใกล้กันบางทีแบบปล่อย Wi-Fi ออกมารบกวนกันเองนะครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับก็ก็ปิดไปก็ใช้เฉพาะบางตัวเท่านั้น อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็มาฝากกัน ครับเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมเอาไว้โอกาสหน้าก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ เทคนิคการใช้งานเจ้าตัวนี้ครับ สวัสดีครับ